มีคนขอให้ตรวจสารสเตียรอยด์ในโอมาร์กอะ จะเจอไหมอะโอมาร์กของบาร์ตี้นะคะ ถ้าตรวจเจอสารสเตียรอยด์ค่ะ เนื้อครีมจะเป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ เพราะว่าเนื้อครีมมันอย่างมันเป็นสีชมพูนะคะ ถ้ามีสเตียรอยด์จะเป็นสีม่วงอย่างนี้นะคะ
อ่ะเอาเนื้อครีมใส่ในถ้วยทดลองแบบนี้นะคะ ในปริมาณหนึ่งช้อนค่ะ แล้วก็หยดน้ำยาตัวที่หนึ่งลงไป หลังจากนั้นนะคะ เราก็หยดน้ำยาตัวที่สองลงไปตามค่ะ แล้วก็คนคนคนแบบนี้นะคะ ทิ้งไว้ สิบห้า นาทีค่ะ ถ้ามีสเตียรอยด์เนื้อจะเป็นสีม่วงค่ะ แอบลุ้นและตื่นเต้นมาก
คนผ่านไปสิบห้านาทีแล้วนะคะ ผลออกมาแล้วว่า โอมาร์ค ไม่มีสารสเตียรอยด์นะคะ เพราะว่าไม่เป็นเนื้อสีม่วงครามค่ะ นี่แหละมันได้มาตรฐานที่สิวหายหน้าใสจริง เพราะมีสารสกัดจากเมือกหอยทากจากประเทศเกาหลี และที่สำคัญนะคะ มีสารสกัดจากมะเขือเทศ ทองคำกุหลาบ และซิงค์นะคะ นี่แหละค่ะ เป็นผลดีของโอมาร์ค